มา
สามปีไล่ย่อนเลย หลังจากไม่ได้จับมานานบาทิออน อือหือ
แฟนทอมน่าจะเก่งกว่าบาทิออนอีกมั้งเนี่ย
ไอ้บาทิออนเก่งกว่า
หรอ
ใช่ รูปเกมรูปเกมการบุกบาทิออนมันได้ดีกว่า ชุบ อ่ะ เริ่มชึบอ่ะได้เริ่มก่อน
เอาเลย
จัว อืมแกนเขายิงไม่ได้เพราะฉะนั้นเรายิงไปเลย
แห่ได้โด
เอ๊ะผ่าน
โอ้นี่เห็นไหมเอาทิ้งมังกรกระดูกทิ้งมังกรปุ๊บสกิลตัวเริ่มจั่ว แล้วก็สกิลโซ่ บาส จั่วของ
ยิงสองไปดิ
โอ้โห อันนั้นมันคนดวงสวยน่ะ
เริ่มช่วยแล้วยิงสอง
ในงานนี่ก็เหมือนกันเลยดวงสวยยิ่งหายเลยในงานอ่ะ แห่มันดี เอาหลังแวนนะอ่ะ ห้าบาท
ห้าบาท
ไม่ยิงแต่แห่ได้เหมือนกันเหมือนกับของพี่อ่ะ
ผ่านเลย
น้ำแดง
ที่พลัง
ผ่าน
เราเทิร์นจั่ว
ทิ้งเกียร์สามไม่ได้นะทิ้งเกียร์สี่ก็ดี
ยิง ใบนี้กันใบนี้กัน
ทิ้งไปกลางทาง
สองใบ
จาสเต็ปของซับ
ดูสิของดี
โอ้โห เฮีย เฮียเกินไป
ไปก่อนเลยหนึ่งหมื่น
มิดโอเวอร์เข้า
รอพลังข้างจัวหนึ่งก่อน
เอาไปเถอะ
สองสามสองสาม
เข้า
ชาร์จหน่อย
อืม อืมช้าอะไรแปะ
อ่ะ ไอตัวใหม่
อ๋อไอตัวที่โดด
ตัวที่โดด
โดดเกียร์สามไม่ซ้ำกันปะ
ใช่
ลืมสุดแล้ว
ไม่ซ้ำหน้าหรอมั้ง
ไม่ไม่ซ้ำเรียดิ ไม่ซ้ำตัวช่องเรียดิ
ดูสามใบบนเลือกจั่ว ที่มีชื่อแตกต่างจากยูนิตนี้ จากยูนิตนี้ก็คือห้ามโดดไอ้นี่
อ๋อ ไม่งั้นจะเป็นคอมโบกาว
ใช่ไม่งั้นมันจะโดดได้เรื่อยๆ
เออเยี่ยพรีเมียมด้วยเนี่ย พรีเมียมแม่งมีคอมโบจันไรยิ่งมา
สี่ใบโดดเรื่อยๆเป็นบอร์ด
ไอ้เหี้ย อ่ะตัวเดินน้ำแดง อันนี้ได้อยู่แล้วอืม ยิวมังกรขึ้นมือ
ไล่ออเดอร์ไล่ออเลย
เอ จบแล้วละมั้ง
ไม่ลายกระดูกไม่โดดนะ
เอ้ยเล่นนี้ก่อนผมลืมเล่น ไม่เอาเอาเล่นนี้ทิ้ง และแน่นอนออเดอร์ที่เล่น นี่ละเป็นออเดอร์สองเก้าสกินทอง ทิ้งมือหนึ่งแวนบูหนึ่งได
กระดูกมา
แน่นอน หมื่นห้า จะเหลือให้ดูต่างหน้ามันก็ยังไงไงอยู่นะ
แล้วแต่
สิบห้าข้าง
ปล่อยเลย
ห้าบาท
งั้นสิบห้าเหรอ
ใช่มันบวกหมื่นไงมันเล่นได้แค่บวกหมื่น
อ่ะซ้อมก่อนแปด
ก็คือถ้าเล่นออเดอร์ไปเดียวมันจะแค่บวกหมื่นไงแต่ถ้าเล่นภาษาเวทมันได้ทั้งหมื่น อันนี้บวกห้าพันถ้าเล่นออเดอร์ เอายี่สิบสามที่ไปก่อนเลย
ปล่อยเลย
หยิบสับสกินใจเอาหมา ออเดอร์สกินทอง
เช็คดาเมจออเดน
ยี่สิบสาม เอ้ยไม่ซ้ำไปเลยว่ะซ้ำข้างแม่ง
ปล่อยเลยปล่อยเลย เขาเทิร์นตัว
ซ้ำข้าง
อ่ะสตาร์ลาวีสักตัวหนึ่ง
โอเค
ไลท์แวนการ์ด สามใบ
จั่ว แล้วก็เตะฟอร์ซัส ไม่นั่นอยู่แล้วเออจั่ว
ออเดนความสอง สบัสหนึ่ง คอหนึ่ง ตัวสอง
พอไปเกียรติสามได้จั่ว
ที่ยังไม่มีทาง อืมสบัสสอง้
โอ
บูทได้
ตามสบาย
อ่ะข้างนี้ก่อนเบาๆสองแปดอ่าสามสิบ
ฮะ
สามหมื่นสิบห้าสิบห้าสามหมื่น เกียร์สามทุกตัวบวกสองพัน
เสร็จเดี๋ยวนะสามหมื่น อันนี้ซ้ำเป๊ะห้าบาทนะพี่
อีดูเลย ขอหน่อยขอหน่อย
เข้า <coughs> เอาเลย
อืมเกียร์สามมาแล้วหนึ่งอืมฮิวทิกเกอร์มาอีกหนึ่งขอหน่อยเถอะพลังให้ข้างนี้
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 เกินไปไหม
อันนี้ต้องชิวหมื่นก่อนลุ้นได้
โอเค
ลุกขึ้นมา บวกหมื่น
ตามเอาเลย
แรงๆเลย
ปล่อยคิโอ้ช้าไปไหม
โซชาร์จไงแดม
โอเค
อ่ะสามแปด
ปล่อย
อา
แม่งเอ้ยไม่ได้เว้ย แฟนตัว ทิ้งมือ
กี่ใบกี่ใบ
อืม อ่ะทุกที่ ไล่มาเช็คสองก้า เอ๊ะกูจับมือแล้วมั้ง อ่าอย่าได้อีกใบนึง ลงทับมังกร
มาแล้วมาแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยน เมื่อไหร่จะเปลี่ยนอาร์ตครับ
ไม่เอาไม่เล่นอาร์ตนั้น
เราไม่ใช่คนน่ารัก
ผมไม่ใช่คนแบบไม่ผมไม่อินกับอาร์ตไทย
อึ๊บ
โคสกิลฟองก้า
ถูกเวทหนึ่งใบ
เอาเว้นหนึ่งใบขึ้นมือโอเคแบบนี้นะ หลุมยังไม่มีอะไรน่าเล่นพอ ขึ้นมือ หลุมเล่นๆก่อนแล้วกัน ออเดอร์มีการสัตว์ป่า อ๋ออย่าอีกใบหนึ่ง บาย บวกได
สองเก้าสองเก้า
อันนี้ก่อน โมสามโอ้
อืมโมน่ารักจัด
พอดีอ่ะ ชุบหนึ่งไป ชุบโซ่ไม่ควร บวกสองพันสกิลออเดอร์ทิ้งมาหนึ่งจุดหนึ่งได แล้วก็สกิลมังกร ชุบบวกหมื่นบวกคิ อันนี้บวกห้าพันถ้าเล่นออเดอร์ ออกมาเลยยำแวนกันแล้ว สิบสามสิบสามยี่หกสกิลสกิลสองเก้าบวกห้าพัน สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งสามได้
ไปเลย
ออเดอร์ที่พลัง
ครับ
อืม
ไม่มี ไม่มี
สิบห้าสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามสี่หมื่นสาม
อื้อพีจี
อันนี้สองหมื่นห้าสาม ใช่ไหม เออใช่สองหมื่นสองหมื่นห้าพันสองหมื่นห้า
ไป
ยังไงก็ตายเท่ากันอยู่ดี สองหมื่นห้า แอนแต่แต่นี้บวกห้าพันเรื่อยๆเอาตีออเดน ห้าเอาเลยอ่ะ
เข้าเทิร์นแตน
มาไหมเจสี่
เอา มันต้องมีอยู่แล้ว
นั่นไงล่ะกูว่าแล้วเชียว
ปึ๊บ
โอเค
อ่ะโซบัสสองบูทได้
โอเค หมด
อ่า
สิบห้าสิบสามยี่แปดใช่ไหม
สามอ่าสามสามตัวนี้ตีจะบวกแถวหน้าอีกห้าพันสามหมื่นสาม ขอสองหมื่นห้า
ถ้า trigger ใบเดียวก็น่าจะเบาได้เลยไอ้เหี้ย
เอา
ไม่เบาแล้ว
สองหมื่นแปด
สามสาม
สองหมื่นแปดแวนการ์ดสามอะไร
พีจีกาดแบบไม่ทิ้งเลยกาดแบบไม่ทิ้ง
เป็นไดเกรดสาม
โอเค
เกรดสาม เกรดสาม
มีบาติออนไหมล่ะ
มีแน่นอนโซบาส
เออแน่นอน
ลุก คอหมื่น
ตา
สี่หมื่นแปด
ตาย กันไม่ได้
เออชาร์จใหญ่แบบโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
ชาร์จของแร
เฮ้ยตาย ตายจริง
ไม่เหลือแล้ว
โดนถมขนาดนี้กันไม่ได้
ต้องโถมเองโถมมาพี่ก็ต้องโถม
โอ้
ไม่โถมมันเล่นไม่ได้ไงบาติออนแต่ถ้าเจอยิงก็ไม่กล้าโถม